สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการดูจอของ Yulgang นะครับ เพราะว่าสายฟาร์ม ต้องคอยเติมลูกแก้ว เติมยา หรือของเต็มเราก็ต้องคอยดูนะครับ เอาละครับ วิธีการดูนะครับ อันนี้จะเป็นฟังก์ชันของ Windows นะครับ อันนี้ของ Windows 10 นะครับ ชื่อว่า Task View นะครับ ลองกดดูนะครับ พอกดแล้ว แต่ละโปรแกรมหรือจอ Yulgang ที่เราเปิดไว้อยู่นะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นจอเล็กๆขึ้นมาเต็มหมดเลย ทำให้ดูง่ายมากเลยนะครับ ว่าตัวไหนของเต็ม ตัวไหนยาหมด หรือตัวไหน ลูกแก้วเต็มแล้วเราต้องเติมนะครับ อย่างตัวนี้ครับ ลูกแก้วเต็มแล้ว ผมก็จะกดมาง่ายๆอย่างนี้เลยครับ แล้วก็เปลี่ยน แล้วเราก็ดูอีกนะครับ ว่ามีตัวไหนอีกนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็กดเติมเปลี่ยนลูกแก้วได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ อันนี้เป็นวิธีการดูที่ง่ายมากๆที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆเลยนะครับ
ถ้าชื่นชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ